น้องๆน่ารักมากทุกคนแล้วน้องๆขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาถึงจุดนี้ได้เนาะด้วยพลังมดของพวกเราพลังด้อมนุกปายของพวกเราที่ยังจับมือกันอยู่ที่ยังแบบตีกันบ้างลบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบ ฉันรักเขาเหมือนเดิมอยู่อืมสุดท้ายแล้วถึงจะลบกันตีกันยังไงเราก็รักคนคนเดียวกันเหมือนเดิม ก็นั่นแหละ จะให้ทำถูกใจทุกคนมันก็ไม่ได้เนาะคนคนคนมันเยอะอะแล้วก็จะให้น้องทำให้ถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลย อืมเอาแค่เราลูกหลานเราตัวเราเองบางทีก็ยังทำไม่ถูกใจเราเลยเนาะเพราะฉะนั้น ให้เขาดำเนินชีวิตของเขาไปเขาจะเป็นยังไงก็ มันชีวิตเขาเรื่องของเขาแต่ด้วยเราผู้เชียร์อย่างบุ๋มเชียร์ให้น้องรักกันเชียร์ให้น้องเป็นแฟนกันสุดท้ายแล้วถ้าไม่ใช่หรือยังไง มันก็แล้วแต่เขาแต่ในตัวบุ๋มบุ๋มชอบความสัมพันธ์น้องแบบนี้ มันโคตรน่ารักเลยเป็นเพื่อนเอาแค่ว่า เราดูจากการกระทำบุ๋มไม่สนใจเรื่องคำพูดนะทุกคนส่วนมากนะ ไม่ว่าจะแบบเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้บุ๋มไม่ได้สนใจบุ๋มไม่ได้ติงเรื่องเพื่อนของเขาแต่ มันโคตรพิเศษอะเอาเป็นว่าเพื่อนเขาเขาเป็นเพื่อนกันแต่โคตรพิเศษกว่าใครที่แบบ เออเพื่อนเหรอมันก็ทำให้เราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้อยู่ตลอดเลยเนาะ คือเอาเป็นว่าบุ๋มไม่ได้สนใจเรื่องกับคำพูดของเขาว่าเพื่อน ไม่ได้สนใจคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะอืมดูจากการกระทำดูจาก อะไรแบบเนี้ยซึ่งเขายังรักกันมากสถานะอะไรไม่รู้แต่ ความรักของเขา จากที่เราดูจากที่เราเห็น เผลอๆมันมากกว่าคนที่บอกว่ารักกันฉันรักเธอมาก มากกว่าคนที่เป็นผัวเมียด้วยซ้ำบางคู่ด้วยซ้ำบางทีนะอืมนั่นแหละผมชอบความสัมพันธ์ของเขาแบบนี้มันโคตรน่ารักเลยมันมันน่ารักมากอะ จากที่ที่เราเห็นเนาะ บุ๋มเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นเหมือนบุ๋ม ชอบแบบเนี้ย มันจะได้ไม่เลิกกันเนี่ยทุกคน มันก็จริงนะทุกวันนี้เขาก็ยังไม่เลิกกันเลย
ญาติอยากจะ พูดอะไรสักหน่อยนะฮะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่มางานในวันนี้ทั้งหน้างานแล้วก็ใน stream live ทุกๆท่านทุกๆคนครับ ผม กับปายก็อยากจะ ขอบพระคุณทุกคนครับในทุกๆปีที่มาติดตามไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนุกคอนเสิร์ตปายหรือคอนเสิร์ตคู่ของพวกเรา หรือน้องของพวกเราก็คือน้องๆซอยตันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญเป็นแรงผลักดันให้กับพวกเรานะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ เป็นโมเมนต์เดิมๆอยู่ริมคอนเสิร์ตอยู่ริมหาด ที่มีทุกคนมาร่วมกับพวกเราด้วย อย่างผมเป็นคนพูดไม่เก่ง ผมอาจจะพูดไม่มีคำสละสลวยสักมากมายเท่าไหร่แต่ผมอยากจะบอกว่าผมยังรักทุกคนรักมากๆและจะรักตลอดไป ผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนร่วมงานกับเพื่อนคนนี้แล้วก็พี่พี่ชายทุกๆท่านออเดอร์ลาร์ทุกคนครับผมรวมถึงทีมงานทุกคน ดีใจมากๆครับผม อ่ะคุณปายพูดอะไรหน่อยฮะ
ก็ ขอบรักทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ เสียสละเวลามา มาเพื่อหาพวกเรา บางคนมาเพื่อจะส่งกำลังใจให้กับพวกเราด้วยซ้ำ บางคนเดินทางมาไกลมาก มาไกลเพื่อมาหาพวกเราแค่เพียงคืนเดียวแล้วก็กลับไปทำงาน บางคน มาใช้แค่เวลา สามสี่ ชั่วโมงอยู่กับพวกเรา แต่ก็มีแรงที่จะสู้กับงานต่อไป ขอบคุณที่ให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ขอบคุณที่ คอยผลักดันพวกเราเสมอ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีเราในวันนี้แน่นอนครับ หนึ่งผลงานเพลงนี้ เป็นผลงานเพลงที่ ชื่นชอบมาก ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรมากมายในชีวิตสักเท่าไหร่ แต่เรายังคงอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นพลังวิเศษให้กันแบบนี้ เสมอไปครับ
อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับทุกคนครับ เป็นพลังพิเศษด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ